ครับกราบเรียนท่านอาจารย์ครับ อยากจะเรียนถามถึง ความเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกันของหมวดธรรม ที่ว่าด้วยปรมัตถธรรมที่ว่าจิตเจตสิกรูปนิพพาน เกี่ยวข้องอย่างไรกับ หมวดธรรมอริยสัจสี่ที่ว่าด้วยทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคครับ
ค่ะ เราได้ฟังว่าจิตเกิดและดับ เจตสิกเกิดและดับ รูปเกิดและดับ บังคับได้ไหมว่าไม่ให้เกิดไม่ให้ดับ
ไม่ได้ครับ
เกิดแล้วไม่ให้ดับได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ค่ะ เป็นทุกข์ไหม
เป็นครับ
เพราะฉะนั้นอริยสัจจะที่หนึ่งไม่พ้นจากขันธ์ห้า ทั้งหมดเลยค่ะ ที่เกิดต้องดับ ไม่มีอีกแล้วไม่มีอีกเลย อยากได้ต้องการแสวงหาทุกอย่าง แต่ก็ไม่เหลือ ถ้าเป็นเราทนได้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าไม่ใช่เราอ่ะ เกิดไปดับไปก็ไม่ใช่เราอย่างเงี้ย แล้วจะเกิดไปดับไปทำไม คะ มายุ่งมาเกี่ยวอะไรกัน ใช่ไหมคะ ธรรมะก็เกิด แล้วก็ดับ เกิดแล้วก็ดับไป ถ้ารู้จริงอย่างนี้ใช่ไหมคะ สิ่งที่เกิดดับนั้นมีประโยชน์อะไร เพราะฉะนั้นความหมายของทุกข์อีกประการหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นสิ่งที่ไม่ควรยินดี มีใครยินดีในทุกข์บ้าง ไม่มีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดดับเนี่ยควรเป็นที่ยินดีไหม แต่เมื่อกี้นี้มีผัสสะกระทบ มีธรรมะที่เกิดปรากฏใช่ไหมคะ เห็นได้ ความรู้สึกเกิดขึ้นแล้ว ติดข้องไหม เพราะฉะนั้นก็นำมาซึ่งสิ่งที่เป็นจริงในชีวิตประจำวันนะคะ โดยความเข้าใจ เพราะฉะนั้นพอได้ยินคำว่าปฏิจจสมุปปาทะครบองค์ ก็จะรู้ได้ว่าก็คือเดี๋ยวนี้เองเป็นธรรมดา ตอนนี้เห็นทุกข์หรือยังคะ
ครับเห็นครับ
แค่เข้าใจ ประโยชน์อะไรที่จะแค่เห็นและดับ และไม่เห็นอีกเลย ได้ยินเสียงปรากฏว่ามีแล้วก็ดับ แล้วก็ไม่กลับมาอีกเลย และไม่ใช่เฉพาะเห็นและได้ยินทุกอย่างทั้งสิ้นทั้งปวงที่เกิดขึ้น เกิดและดับไปแล้วไม่กลับมาอีกเลย ไหนเรา ไหนของเรา ก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ด้วยความไม่รู้ เพราะฉะนั้นรู้เสียทีดีไหม เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งไม่สงสัยแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ครับดังนั้นพระองค์ประกาศอริยสัจจะนะครับ ตั้งแต่ความเกิดก็เป็นทุกข์ ความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความพลัดพรากจากสิ่งที่รัก การประจวบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์ แต่ว่าประมวลทั้งหมดแล้วนะครับ ปัญจุปาทานขันธ์ อุปาทานขันธ์ห้า นี่แหละเป็นทุกข์ ดังนั้นขณะนี้นะครับ มีอุปาทานขันธ์หรือเปล่า ตาหรือว่าเห็นเนี่ยเป็นอุปาทานขันธ์หรือเปล่า
เป็นครับ
เป็นนี่แหละเป็นทุกขะอริยสัจจะเป็นสิ่งที่ ความหมายของอริยสัจจะเนี่ยมีหลายความหมาย แต่ความหมายถึงอย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นสิ่งที่จริงแท้แน่นอนนะครับความจริงอันประเสริฐคือไม่สามารถมีบุคคลหนึ่งบุคคลใดเปลี่ยนความจริงเหล่านี้ได้ นะครับนี่คือความหมายหนึ่งและความหมายหนึ่งคือเป็นความจริงของผู้ที่เป็นอริยเจ้าเพราะท่านเห็นความจริงเหล่านี้ ตาเนี่ยไม่ใช่ของใครเลยใช่ไหมครับเป็นสิ่งที่มีจริงๆเกิดแล้ว เป็นทุกข์หรือเปล่า
เป็นครับ
ดังนั้นเนี่ยกว่าที่จะเห็นความเป็นทุกข์นะครับ คือเป็นสิ่งที่ไม่น่ายินดีอย่างที่ท่านอาจารย์กล่าวถึงเป็นสิ่งที่ จะตั้งอยู่ทรงอยู่ใน สภาพ ที่เป็นอย่างนี้ตลอดไปไม่ได้เพราะมีปัจจัยต่างๆปรุงแต่งให้เกิดแล้วก็ดับไปอย่างรวดเร็ว ดังนั้นทั้งหมดเนี่ยครับ สิ่งที่เป็นทุกขอริยสัจจะทั้งหมดเนี่ยเป็นอุปาทานขันธ์ห้าทั้งหมดครับ
แค่คิด ใช่ไหมคะว่าเป็นทุกข์ เรา ยังไม่ได้ประจักษ์แจ้ง เพราะฉะนั้นจะประจักษ์ว่าเป็นทุกข์จริงๆต่อเมื่อสิ่งนั้นกำลังปรากฏการเกิดขึ้นและดับไป